จบฉากลงไปแล้วค่ะสำหรับการประกาศรางวัล Golden Globe Award หรือว่าลูกโลกทองคำครั้งล่าสุด จะมีใครได้รางวัลอะไรไปบ้างไปชมค่ะ อีกงานใหญ่ต้อนรับปี 2015 ที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 72 ที่ดำเนินรายการโดย 2 พิธีกรคู่ซี้เจ้าเก่า ทีน่าเฟย์และเอมมี่โพเลอร์ ซึ่งพลิกโผเล็กน้อยค่ะโดยเป็นค่ำคืนของภาพยนตร์เรื่อง บอย ฮูด ที่กวาดไปมากที่สุด 3 รางวัล เฉือนภาพยนตร์แนวตลกร้ายเรื่อง Birdman ที่ก่อนหน้านี้มีชื่อเข้าชิงมากที่สุดถึง 7 สาขารางวัล แต่สามารถคว้าไปครองได้เพียง 2 รางวัล ทั้งบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่ส่งให้ไมเคิล คีตัน สามารถคว้าดารานำชายภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประเภทตลกหรือเพลงไปครอง ส่วนเอ็ดดี้ เรดเมนก็คว้าไปครองในประเภทดราม่าจากภาพยนตร์เรื่อง The Theory of Everything ที่พ่วงรางวัลดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปครองอีกด้วยค่ะ
You don't realize what
ขณะที่ บอย ฮูด ภาพยนตร์ชีวิตที่ใช้เวลาสร้างนั้นนานร่วม 12 ปี ที่มีชื่อเข้าชิง 5 สาขารางวัล ก็ประสบความสำเร็จส่งให้ริชาร์ด ลิงค์เลเทอร์ได้รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รวมถึงนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากบทคุณแม่ใบเลี้ยงเดี่ยวของแพทริเซีย อาร์เควตด้วยเช่นกัน สวมบทบาทส่วนบทชายส่วนขออภัยค่ะส่วนสมทบชายตกเป็นของ J.K. Simmons อาจารย์สอนดนตรีแจ๊สจอมโหดจากวิปเลส
Put my son through hell.
และก็เป็นไปตามความคาดหมายค่ะที่เต็งหามทุกเวที นักแสดงสาวมากฝีมือจูลี่แอนมัวที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทดราม่าจากภาพยนตร์เรื่อง Still Alice ส่วนประเภทตลกหรือเพลงตกเป็นของเอมี่อดัมผู้รับบทจิตรกรสาวจากภาพยนตร์เรื่อง Big Eyes ผลงานการกำกับของทิมเบอร์ตันค่ะ
С нами договориться или дело с оглаской нет.
ส่วนรางวัลภาพยนตร์ ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมตกเป็น
Так что если захотеть, до любого дотянуться можно.
ของลาเวียฟานจากรัสเซีย และอีกส่วนประกอบสำคัญที่จะช่วยให้หนังมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ตกเป็นของบทเพลงกอรีจากภาพยนตร์เรื่องเซลมาผลงานของจอห์นลีเจนและคัมมอน ส่วนรางวัลใหญ่ของงานภาพยนตร์ดราม่ายอดเยี่ยมและภาพยนตร์ประเภทตลก หรือเพลงยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของ บอย ฮูด และ Grand Budapest Hotel ตามลำดับ ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นหนึ่งหนังที่สามารถทำเงินได้สูงสุดในบรรดาหนังของผู้กำกับเวส แอนเดอร์สันค่ะ ด้านภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมที่ใช้ทีมงานสร้างกว่า 400 ชีวิตอย่าง How to Train Your Dragon 2 ก็คว้ารางวัลลูกโลกทองคำไปได้ค่ะ
Bigger.